โอ้วันนี้ฟ้าสวยมากเลยนะ แต่เมื่อกี้ ยังไม่ได้ไลฟ์ มัวแต่ถ่ายรูปก่อนเมื่อกี้ฟ้าตอนช่วงนั้นกำลังแบบ สวยงามมาก ท้องฟ้าสวยจัง สวัสดีนะครับน้องชน เนี่ยสวยมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังแบบดูดิเมฆแบบ มันเหมือนแบบ เป็น สวงสวรรค์ยังไงไม่รู้ เศร้าใจผลโหวตเหรอ <laughs> เรายังไม่ดูข่าวเลย ผมก็อยู่บางแสน เราเพิ่ง ตื่นขึ้นมาตอนเย็น ออกมาดู ท้องฟ้า ใกล้ตกแล้วพระอาทิตย์ อยากไปบางแสนเลย มาทริปมาเที่ยวทริปก่อนนะช่วงนี้ เย็นนี้ก็มาอีกแป๊บเดียวนะ ดูตรงหาดบางแสนนี้ก็ เงียบเหงานะครับวันนี้ คุณเพนมาพร้อมกับหัวใจ อีกเช่นเคย ไมค์เราก็ ใช้ไม่ค่อยได้แล้วช่วงนี้ น่าจะ ใกล้เจ๊งเต็มทน สวัสดีนะครับพี่เอมี่ ดูสิพระอาทิตย์กำลังจะ ลับไปแล้ว เมฆแปลกๆอ่ะวันนี้ เมื่อกี้ วิ่งมาถ่ายทันเดี๋ยวจะเอาลงให้ดู สวัสดีนะครับคุณอาริยา น้ำกำลังขึ้นเหรอใช่แล้วนะครับผม ขาดอีกประโยชน์หนึ่งซึ่งไปเก็บมาจากเพื่อนมาออก มาสอนทำ คลิปหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเดิน ดูโซน ไหนกันปลายหาดบางแสนกัน เล็กน้อยไม่ได้มีไมค์นะเสียงไม่น่าจะดีเลย เอาพี่นิดมาด้วย เสียงไม่น่าจะดี แต่ก็ไปเดินกันดีกว่าสักเล็กน้อย ฝนจะตกแล้ว มาโรยบางแสนมันมีหน้าฝนด้วยเหรอพี่นิดไม่เห็นมีหน้าฝนหรอกบางแสนอะ บางแสนมีแต่หน้าร้อน แล้วก็น่ารัก ดู พี่นิดก็ไม่ได้เห็นท้องทะเลอะสิไม่ใช่เนี่ยเราถ่ายภาพไว้เดี๋ยวเราถ่ายเป็นคลิปไว้เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ช่วงที่มันกำลังแบบโอ้โหฟ้ากำลังสวยเลย อันนี้มัน พระอาทิตย์ตกไปแล้ว ดูเมฆก้อนนี้ก้อนใหญ่มาก สวัสดีนะครับคุณเอมมี่ค้างเหรอ เหรอสัญญาณเราก็ดีอยู่นะ หรือว่าเมฆฝนมันทำให้ มันทำให้แบบไม่นี่ พี่นิดอยู่ไหมนี่พี่นิดอยู่ไหม ถ้าอยู่สั่งส้มตำหน่อย ว่าจะสั่งลืมเลยเมื่อกี้ ที่ไหนครับที่นี่ที่แหลมแท่นนะครับผมเลยหาดบางแสนมาเดี๋ยวกำลังจะเดินไปปลายหาดบางแสน ช่วงพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้นี่ ท้องฟ้าสวยมาก อากาศดีไหมครับดีนะครับผมอากาศกำลังฝนจะตกเลยเนี่ย แต่มันไม่ตกหรอกลมน่าจะพัดแรงไป มันน่าจะเลยไป บางแสนมันชอบ เลย ฝนชอบเลยบางแสน ไปตกนู่นศรีราชาในเมืองหนองมนนั่น รีวิวร้านพี่นิดหน่อยครับโอ้รีวิวบ่อยจะตายร้านพี่นิด มีเจ้ากาฟิวด้วย อยู่ คอยเป็นเฝ้าลูกค้า ทำเลยนะทำเลยนะครับพี่นิด ร้านลุงหนวดนะครับพี่นิดถ้า ใครมาโซนแหลมแท่นเนี่ยถึงเขาจะหยุดกันนะเข้าไปกินในซอยได้ ตรงข้ามแหลมแท่นล็อกเก้านะ สุดซอยจะมีเจ้ากาฟิวออกมารับลูกค้าบ้างบางที เดี๋ยวเราจะให้นั่งดูเรียบคลื่นนะจะต้องเอามุมกล้องลงต่ำๆ จะมาสะกิดเราไม่มีทาง พรุ่งนี้จะไปห้างแหลมทองสักประมาณ สิบโมงครึ่งเพราะว่าห้างแหลมทองมันเปิดสิบเอ็ดโมงจะไปที่ จะไปที่ ซีเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไลฟ์ให้ดูก็ได้ว่าซื้อหนังสือตัวเอง มันต้องไปฝั่งนี้ถึงจะสวยงามต้องเห็นฝั่งนี้นะ วันนี้ก็ bye bye ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปรับส้มตำกับพี่นิดก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปห้างแหลมทองสักประมาณ สิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งไปห้างแหลมทองแล้วก็เดี๋ยว ก็ไลฟ์ให้ดูประมาณนั้นแหละสิบโมงครึ่งสายๆเช้าเช้าไม่มานะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ไหนดูหน่อยส้มตำ
ปูตัวใหญ่ด้วย
ปูตัวใหญ่ด้วยโอ้โห present ปูตัวใหญ่ด้วย
ปูตัวใหญ่ด้วย
วันนี้ติดไว้เองนะพี่นิด
ได้เลยค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น นะฮะใครมานะฮะบ้านพี่นิดเนี่ยมาหาซื้ออะไรได้มีเมนูเยอะแยะเนี่ยเห็นไหม เมนู ปลาพงนึ่งมะนาวโอ้โหดูดิเทียบเลย นี่เห็นไหมฮะ เอ้ายังมีมาให้ไอศครีมกันอีกคุณติ๊กเนี่ยเห็นไหมเมนูเพียบ นี่นี่ เอาเสียงซ้อนกัน <laughs>
<laughs> เบอร์นี้เลย
อ่ะเห็นไหม เห็นไหม โอ้มี
เบอร์ มีเบอร์ด้วย
มี มีเบอร์ด้วยอ้าว
นี่ครับเบอร์
add add ไว้ add พินิจไว้ดีกว่าเออถ้าถ้าเบอร์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันบล็อกเรา <laughs>
อ๋อเดี๋ยวโดนบล็อก
โอเควันนี้ไป
ตอบนี่มันหลาย
ติ๊กต็อกมันร้ายโอเควันนี้ไปแล้วนะครับไม่ได้เจอเจ้ากาฟิลเลยวันนี้